สวัสดีครับ FC ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับคลิปนี้มาสอนคำนวณนะครับสูตรปักหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเด่น2ตัวมาตัวเดิน10งวดนะครับ ซึ่งเป็นคนละสูตรกับงวดที่แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูการคำนวณนะครับเรามาดูสถิติกันก่อนนะครับเริ่มที่หลักร้อยนะครับ ดูตัวอย่างงวดแรกนะครับงวดที่ออก044นะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือ9กับ0นะครับ เข้าเลข0นะครับหลักร้อยนะครับอันนี้คือเด่นหลักร้อยเนาะนี่เด่นหลักร้อยนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับเข้าทุกงวดนะครับ และงวดล่าสุดนะครับออก563นะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือ4กับ5นะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยมันจะบอกว่าถูกหลักร้อยนะครับ ดูซ้ายมือนะครับลำดับที่10นะครับ ทั้งงวดวันที่1เมษายนเดินต่อจะเป็นงวดที่11นะครับดูซ้ายมือที่ผมคลุมไว้นะครับ ส่วนอันนี้เครื่องหมายคำถามเพราะเลขยังไม่ออกนะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือ6กับ7นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ6กับ7นะครับ1เมษายนนะครับ เดี๋ยวเราดูการคำนวณนะครับผมจะไล่ให้ดูแต่ละหลักก่อนนะครับต่อไปหลัก10นะครับ อันนี้หลัก10นะครับเหมือนกัน2ตัวมาตัวนะครับเดินมาแล้ว10งวดนะครับดูตัวอย่างงวดแรกนะครับงวดที่ออก044นะครับ เด่นหลัก10ได้2กับ4นะครับ เข้าเลข4นะครับหลัก10นะครับ ดูลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดินมาแล้ว10งวดนะครับ งวดล่าสุดเป็นงวดที่10นะครับเลขที่ออกก็คือ563นะครับ เลขเด่นก็คือ6กับ8นะครับเข้าเลข6นะครับหลัก10นะครับถูกหลัก10นะครับ ทั้งงวดวันที่1เมษายนเดินต่อจะเป็นงวดที่11นะครับตรงนี้เครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วนเลขเด่นดูขวามือนะครับ7กับ9นะครับอันนี้คือเด่นหลัก10นะครับ7กับ9เด่นงวดวันที่1เมษายนนะครับอันนี้เด่นหลักหน่วยนะครับดูตัวอย่างงวดแรกนะครับ งวดที่ออก044นะครับเลขเด่นที่ได้นะครับ4กับ6นะครับเข้าเลข4นะครับถูกหลักหน่วยนะครับ ดูลงมาเรื่อยๆนะครับ งวดล่าสุดนะครับ ลำดับที่10นะครับออก5 6 3นะครับเลขเด่นนะครับ3กับ5เลข3นะครับถูกหลักหน่วยนะครับทั้งงวดวันที่1เมษายนเดินต่อจะเป็นงวดที่11นะครับตรงนี้เครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วนเลขเด่นนี่นะครับขวามือ7กับ9นะครับ ตัวเดียวกันกับหลัก10เลยนะครับได้เด่นตัวเดียวกันเลย7กับ9นะครับ ต่อไปเป็นการสอนคำนวณนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับแยกกันนะครับตามที่ให้ดูนะครับ เราไปคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับไปครับ ให้ทุกคนนำสถิติงวดล่าสุดนะครับนำมาตั้งแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือรางวัลที่1นะครับ ต่อด้วย2ตัวล่างนะครับ ต่อด้วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ ต่อด้วย3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2นะครับนำมาตั้งแบบนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มคำนวณหลักร้อยก่อนนะครับดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ นี่นะครับหลักร้อยนะครับให้ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อย บวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์บวก8คงที่นะครับ พอบวก8เสร็จเราก็บวก1ต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับ พร้อมกับใช้ลูกศรชี้บอกนะครับ หลักแสนคือเลข7นะครับบวกหลักหมื่นนะครับคือเลข5นะครับ บวกหลักพันคือเลข7นะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยคือเลข5นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับคือเลข3หลัก10ล่างอีกที่หนึ่งนะครับเลข3หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข9นะครับ หลักหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวก8คงที่นะครับ เท่ากับนะครับ เลข8คงที่เป็นสีแดงนะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ7บวก5เท่ากับ12นะครับ2บวก7นะครับเท่ากับ9 9บวก5นะครับเท่ากับ14นะครับ4บวก3เท่ากับ7นะครับ7บวก3เท่ากับ10ตกเลข0นะครับ ปัดทิ้งเลยนะครับเราเริ่มใหม่นะครับ9 2 18นะครับตกเลข8นะครับ8บวก8คงที่นะครับ ก็จะได้เลข6นะครับ ทีนี้6บวก1คงที่อีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้7นะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับ6กับ7นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนสังเกตลูกศรนะครับผมจะใช้ลูกศรชี้บอกนะครับว่านำหลักไหนมาบวกกันนะครับ หลักแสนอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับหลักแสน ก็นำมาตั้งเลยนะครับ ต่อไปหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็เลข5นะครับตรงนี้นะครับนำมาตั้งเลย ต่อไปหลักพันก็คือเลข7นะครับนำมาตั้งนะครับ ต่อไปหลักร้อยนะครับเลข5ก็นำมาตั้งนะครับ ต่อไปหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับนี่นะครับเลข3นะครับ10ล่าง2ครั้งนะครับ ต่อไปหลักร้อยครั้งที่2นะครับตรงนี้นะครับเลข9นะครับนี่นะครับ ต่อไปหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ นี่นะครับหลักหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9นะครับ เลข8คงที่ก็นี่นะครับเลข8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้6ก็นี่นะครับ6บวก1ต่ออีกก็เป็น7นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้นะครับเราไปต่อกับหลัก10นะครับ ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ อันนี้คือเด่นหลัก10นะครับ สูตรบอกว่านะครับให้ใช้หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลัก10นะครับหลัก10คือ10บนเด้อ ต่อด้วยบวกหลัก10ครั้งที่1นะครับ อีกหลัก10ครั้งที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับ ผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับคือเลข3พอเราบวกเลข3เสร็จเราบวกเลข2ต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับหลักแสนคือเลข7นะครับ แล้วก็บวกหลักร้อย2ครั้งนะครับหลักร้อยคือเลข5นะครับ แล้วก็บวกหลัก10บนนะครับคือเลข6นะครับบวกหลัก10ครั้งที่1นะครับก็คือเลข9นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลัก10ครั้งที่1 2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่3นะครับก็คือเลข4นะครับ หลัก10ครั้งที่3คือเลข5หลักหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข7นะครับ แล้วก็บวก3คงที่นะครับ เท่ากับนะครับ เลขคงที่เป็นสีแดงนะครับ เราเริ่มบวกกันเลยนะครับ7 2 14นะครับตกเลข4 4บวก10ก็ตกเลข4นะครับ4บวก6ก็ได้10ตกเลข0นะครับปัดทิ้งไปเลยนะครับเริ่มใหม่นะครับ9 2 18เนาะ ตกเลข8นำเลข8มาบวก4เท่ากับ12ตกเลข2นะครับนำเลข2มาบวก5เท่ากับ7นะครับ7บวก7เท่ากับ14นะครับ ทีนี้4บวก3คงที่นะครับก็จะได้7นะครับ7บวก2คงที่นะครับได้9นะครับ อันนี้คือหลัก10นะครับ นี่คือ10หลัก10บนนะครับ เด่น7กับ9นะครับ ให้สังเกตลูกศรนะครับผมจะนำลูกศรมาชี้นะครับ ว่าผมนำหลักไหนมาบวกกันบ้างนะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับหลักแสนคือเลข7นะครับนี่นะครับ2ครั้ง ต่อด้วยหลักร้อย2ครั้งก็คือเลข5นะครับ นะครับหลักร้อย2ครั้งคือเลข5แล้วก็หลัก10บนนะครับคือเลข6นี่นะครับ แล้วก็หลัก10ครั้งที่1นะครับ ก็คือเลข9นะครับ2ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่1เลข9นะครับหลักร้อยครั้งที่3นะครับก็คือเลข4นะครับ หลัก10ครั้งที่3นะครับคือเลข5นะครับ หลักหน่วยครั้งที่3คือเลข7นะครับส่วนเลขคงที่เลข3ก็ตัวนี้นะครับ พอเราได้7เสร็จเราก็บวก2คงที่นะครับก็จะได้เลข9นะครับ อันนี้คือเด่นหลัก10นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้นะครับไปต่อกับหลักหน่วย ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับอันนี้คือเด่นหลักหน่วยนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลักพันบวกหลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่1ต่อด้วยหลักร้อยครั้งที่2หลัก10ครั้งที่2หลัก10ครั้งที่3นะครับ ผลลัพธ์นะครับบวกเลขคงที่นะครับเลข4นะครับพอเราบวกเลข4เสร็จเราก็บวกเลข2ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับ หลักพันนะครับหลักพันคือเลข7นะครับ บวกหลักพันอีกทีหนึ่งคือเลข7นะครับบวกหลักร้อยครั้งที่1นะครับก็คือเลข5นะครับบวกหลัก10ครั้งที่1นะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกหลัก10ครั้งที่1อีกทีหนึ่งนะครับคือเลข9บวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับก็คือเลข9นะครับบวกหลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับเลข2บวกหลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข5นะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่เลข4นะครับ เท่ากับนะครับ เลขคงที่เป็นสีแดงนะครับ มาเริ่มบวกกันเลยนะครับ7 2 14นะครับตกเลข4นำเลข4บวก5นะครับก็ได้9นะครับ9บวก9ก็ได้18นะครับตกเลข8 8บวก9ก็ได้17นะครับตกเลข7 7บวก9ก็ได้16นะครับตกเลข6 6บวก2นะครับได้8นะครับ8บวก5นะครับได้13นำเลข3มาบวกเลขคงที่เลข4นะครับก็จะได้7นะครับ พอเราได้7เราบวก2นะครับก็ได้9นะครับ อันนี้คือหน่วยนะครับ อันนี้คือหน่วยบนนะครับเด่น7กับ9นะครับ เดี๋ยวผมจะนำลูกศรมาชี้ให้ดูนะครับว่านำหลักไหนมาบวกกันนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับ หลักพันคือเลข7ตัวนี้นะครับนำมาตั้งนะครับ หลักพันอีกทีหนึ่งนะครับเลข7นะครับหลักร้อยครั้งที่1นะครับคือเลข5ตรงนี้นะครับนำมาตั้งนะครับ หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับนำมาตั้งนะครับหลัก10ครั้งที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับเลข9ตัวนี้นะครับ หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข9นะครับนำมาตั้งนะครับ หลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับนำมาตั้งนะครับ หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข5นะครับนำมาตั้งส่วนเลขคงที่เลข4นะครับตรงนี้นะครับนำมาตั้ง เราก็บวกได้เลข7นะครับ พอได้เลข7เราก็นำเลข2ไปบวกทีหนึ่งตรงนี้นะครับเลข2ก็จะได้เลข9นะครับ ทีนี้ไปจับชุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ออกนะครับไปจับชุด3ตัวเลยนะครับ แต่กี้ก็เราได้หลักร้อย เราได้หลักร้อย6กับ7นะครับ แล้วก็หลัก10นะครับ หลัก10ได้7กับ9นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยได้7กับ9นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็เริ่มจับชุดกันเลยนะครับโดยเริ่มจากหลักร้อยเลข6นะครับ6หลัก10 7หลักหน่วย7นะครับ แล้วก็6 7 9นะครับ แล้วก็6 9 7 6 9 9นะครับ ต่อไป หลักร้อยเลข7นะครับ7 7 7โอ้3ตัวเลย แล้วก็7 7 9ต่อด้วย7 9 7 7 9 9นะครับ นี่นะครับ3ตัวตรง งวดวันที่1เมษายนนะครับ เนี่ยนะครับ3ตัวตรงงวดวันที่1เมษายนนะครับ เป็นสูตรคำนวณเนาะสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรเด้อนี่คือการแบ่งปันฟรีนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ